สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันทำแล้วนะครับ วันนี้ผมก็นำเสนอเมนู แกงปลาเตาะ ใส่มะเขือนะครับ หรืออ๊อกปลาเตาะนะครับภาษาเหนือเนาะ เครื่องแกงก็มีนะครับพริก หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ขมิ้นนะครับ เครื่องต้องหนักๆนะครับ เพื่อดับกลิ่นปลานะครับ ดับกลิ่นคาวเสร็จแล้วเราก็โขลกตำให้ละเอียดนะครับหยาบๆนะครับ นะฮะปลาเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำ เสร็จแล้วน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องแกงเข้าไปครับ ใส่เสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อปลาเขาใส่เข้าไปก็ตั้งให้มันสุกครับ ปรุงด้วยผงชูรสรสดีปลาร้านิดหน่อยนะครับ เดือดเมื่อปลาสุกแล้ว เราก็จะใส่ผักลงไปครับเป็นใบมะกรูดครับเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็ไอ้ผักชีใบเลื่อยถ้ามีนะครับ ผักชีต้นหอมก็ใส่ตามปกตินะ <coughs> พวกนี้จะทำให้รสชาติหอม ครับเป็นอันเสร็จครับ แต่ถ้าใครมีก้มก่อนะครับ ก้มก่อหรือแมงลักจะอร่อยกว่านี้นะครับ